คำเตือนของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เกิดขึ้นหลังจากที่ฮามาสขู่เลื่อนปล่อยตัวประกันที่รอบต่อไปจะเกิดขึ้นในวันเสาร์ที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นี้ออกไปอย่างไม่มีกำหนดโดยอ้างว่าอิสราเอลละเมิดข้อตกลงหยุดยิงหลายข้อ ทรัมป์บอกกับผู้สื่อข่าวที่ทำเนียบขาวว่าความเคลื่อนไหวของฮามาสแย่มากเขาจะปล่อยให้อิสราเอลตัดสินใจเองว่าควรยกเลิกข้อตกลงหยุดยิงหรือไม่แต่เขาอยากเห็นการปล่อยตัวประกันทั้งหมดไม่ใช่ปล่อยแบบขยักขย่อนหรือทีละไม่กี่คนหากตัวประกันทั้งหมดยังไม่ได้กลับออกมาภายในเวลา สิบสองนาฬิกาของวันเสาร์ เขาคิดว่าถึงเวลาอันเหมาะสมที่อิสราเอลควรยกเลิกข้อตกลงทั้งหมดและปล่อยให้นรกแตกแล้วฮามาสจะได้รู้พวกเขารู้ดีว่าตนหมายถึงอะไรพวกนี้เป็นเหมือนคนป่วยจิตและพวกเขาจะรู้ว่าตนหมายถึงอะไรในวันเสาร์เวลา สิบสองนาฬิกา ข้อตกลงหยุดยิงเฟสแรกมีผลเริ่มบังคับใช้เมื่อ สิบเก้า มกราคม มีระยะ สี่สิบสอง วันช่วยให้การสู้รบที่ดำเนินการมากว่า สิบห้า เดือนในกาซาเงียบสงบลงเป็นส่วนใหญ่และมีการแลกเปลี่ยนตัวประกันอิสราเอลกับนักโทษปาเลสไตน์มาแล้ว ห้า ครั้ง แต่โฆษกฮามาสออกมาขู่ว่าการแลกเปลี่ยนตัวประกันรอบต่อไปในวันเสาร์จะเกิดขึ้นหรือไม่ก็ต้องอยู่ที่อิสราเอลว่าจะปฏิบัติตามคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้หรือไม่รวมถึงการจัดส่งความช่วยเหลือมนุษยธรรม ฮามาสออกแถลงการอีกฉบับว่าเจตนาประกาศล่วงหน้า ห้า วันก่อนนัดปล่อยตัวประกันเพื่อให้เวลาผู้ไกล่เกลี่ยกดดันอิสราเอลให้ทำตามพันธกรณีแต่กลับเจอคำขู่ของทรัมป์ในช่วงสี่วันจากนี้เช่นกันแต่ไม่แน่ชัดว่านรกแตกคืออะไร ทรัมป์กล่าวว่าเขาจะพูดคุยกับนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูผู้นำอิสราเอลเรื่องกรอบเวลาที่เขาเพิ่งจะเสนอแต่ไม่ได้ขยายความว่าอะไรจะตามมาหลังพ้นเส้นตายแค่บอกว่าฮามาสจะรู้เองว่าเขาหมายถึงอะไร ผู้สื่อข่าวถามต่อว่ามีความเป็นไปได้ไหมที่ทหารสหรัฐจะเข้าไปเกี่ยวข้องทรัมป์บอกว่าให้รอดูอะไรจะเกิดขึ้น ก่อนหน้านั้นในวันเดียวกันทรัมป์ยังขู่ว่าจะระงับการมอบความช่วยเหลือแก่พันธมิตรสำคัญอย่างจอร์แดนและอียิปต์หากทั้งสองประเทศปฏิเสธรับผู้ลี้ภัยชาวปาเลสไตน์ตอบสนองแผนครอบครองและพัฒนาฉนวนกาซาของเขาโดยเป็นคำขู่ที่เกิดขึ้นก่อนที่ทรัมป์จะมีกำหนดพบปะกับกษัตริย์อับดุลลาแห่งจอร์แดนที่กรุงวอชิงตันในสัปดาห์นี้ และมีขึ้นหลังจากที่นายบาร์ต อับเดลลตี รัฐมนตรีต่างประเทศอียิปต์พบหารือกับมาโก รูบิโอ รัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐ และมีการออกแถลงการณ์หลังจากนั้นว่าอียิปต์จะไม่ประนีประนอมใดๆในเรื่องสิทธิชาวปาเลสไตน์รวมถึงดินแดนที่เหลืออยู่ ทรัมป์ให้สัมภาษณ์กับนักข่าว Fox News ว่าเขามีแผนที่จะสร้างพื้นที่อยู่อาศัยถาวรให้กับชาวปาเลสไตน์ เพราะฉนวนกาซาจะต้องใช้เวลาอีกหลายปีกว่าจะอยู่อาศัยได้ ต่อข้อถามที่ว่าชาวปาเลสไตน์มีสิทธิ์จะกลับไปอยู่ที่นั่นหรือไม่ ทรัมป์บอกเด็ดขาดว่าไม่มีสิทธิ์ เพราะพวกเขาจะมีที่พักอาศัยที่ดีกว่าที่เคยมีอย่างมาก ขณะเดียวกันชาวกาซาพลัดถิ่นยังคงหลั่งไหล เดินทางกลับบ้านเรือน หลังจากอิสราเอลถอนทหารออกจากระเบียงเนตซาริม ที่ตัดแบ่งฉนวนกาซาออกเป็นสองส่วน โดยเจ้าหน้าที่ความมั่นคงสหรัฐกับอียิปต์ลงพื้นที่ตรวจสอบรถที่กำลังแล่นข้ามเขตเนตซาริม ชาวปาเลสไตน์รายหนึ่งกล่าวว่าการตรวจค้นล่าช้าใช้เวลาตรวจราว ยี่สิบ นาทีต่อหนึ่งคัน ทำให้ต้องรอนานหลายชั่วโมง อย่างไรก็ดี ก่อนหน้านี้คาลิล อาฮายา หัวหน้ากลุ่มฮามาสกล่าวเมื่อวานนี้ว่าแผนการของทรัมป์สำหรับฉนวนกาซานั้นจะต้องล้มเหลวอย่างแน่นอน เราจะทำลายพวกเขาลงเหมือนอย่างที่เราทำลายโครงการต่างๆก่อนหน้านี้ของพวกเขา ฮามาสกล่าวตอบโต้การกระทำที่เสี่ยงของทรัมป์กับปัญหาของชาวปาเลสไตน์ว่าเป็นความคิดแบบเดียวกับพวกนายหน้าค้าอสังหาริมทรัพย์ ซึ่งเป็นสูตรแห่งความล้มเหลว ด้านอิชัดอิลริก เจ้าหน้าที่อาวุโสของกลุ่มฮามาสกล่าวว่าคำพูดของทรัมป์นั้นไร้สาระ และสะท้อนให้เห็นถึงความไม่รู้ลึกซึ้งเกี่ยวกับปาเลสไตน์และภูมิภาคนี้ และว่ากาซาไม่ใช่ทรัพย์สินที่จะมีไว้ซื้อขายได้
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ